ด่านบ้านเกิด
มันได้เกิดแน่
บ้านเกิดเอดา ปั่นเลยฮะเอ้า
โอ้ ล็อกเลย
อย่างนี้ต้องเรียกตีนฮะ ไปกลางแมปเลย
เปิดประตู
หวาย หวาย
เฮ้ย เดี๋ยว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 
มาแล้ว โอนี้ ไปแล้ว
มันมาข้างบนผมลงหนีลงล่าง
นี่มีคนพับไม้
หึ
เดี๋ยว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 
ใครพับ
เอ่อ ไม่รู้ใครพับพี่ น่าจะบิวอะ
ผมไม่ได้พับ ผมไม่ได้พับ
น่าจะบิวอะ
ผมอยู่ห้องกระจก ผมอยู่ห้องกระจก
บิวเล่นอยู่รีบพับ เอ้ย ไม่ใช่ อุ๊ย รีบปั่น
ผิดฝั่ง
เสียง โอ้ ไม่นัดไม่แนะกันเลย
โอ้ เขาดูดเลือด เขาดูดเลือด
ดูเลือด
ผมปั่นอยู่ชั้นล่าง เอ่อ ลานฮอเปิด แสดงว่าฝั่งนี้ปิด เขาไล่พี่เปอร์อยู่
ครับผม
กลับมาที่เดิม
ไง เสียงเอากูไหม ไม่เอา เอาพี่เปอร์
ใช่มันเก็บเลือดผมมา
ไม่เซฟ พี่เปอร์พับไว้
โอ้ชิต
มันไม่ ลงไม้เหรอ
นอนไม้แต่ว่าไม่น่าจะเข้าได้ นั่นไงคิงโดนแล้ว เฮ้ยบิบิวโดน
แห่งเตรียมเก็บเลือดไปเลยอะ
น่าจะมาเอาเครื่องผม วิ่งเลย เครื่องผมแน่นอน
โหช่วย เดี๋ยวนะ เชยเอ้ย้
โอ บิว ง่ายเกิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเองปั่นเลย
ลมไม้ลมไม้
ปั่นเลย ปั่นเลย ปั่นเลย
ลมไม้ครับทันป่ะทันป่ะ
โอ้โหผิดฝั่ง
อ่าได้อยู่
อ่ะ ผมดึงพี่ มันกลับมา
โอ้ยเหี้ยเบรกแล้วเบรกแล้ว
เออ หนีก่อน หนีก่อน อันติ
กลับไปฮุกคุณเปิ้ลกลับไปฮุก
ข้างบนข้างล่าง
ข้างล่าง
ทันพอดีไม้เซฟ ไปแล้วนะไม้เซฟไปแล้วนะ
ว้าว ไล่พี่ต่อ ไล่แหละ
ผมว่ากระโดดล่อ
เออ เฮ้ย
อ้าว
ไปทิ้งทิ้ง
แล้วมันเอากู
แม่งเอ้ยอยู่ๆก็เปลี่ยนใจ
โอ้ย
มันเอาหน้าถูกกำแพง
แขวนเลย ส้มระวังไปหาแล้ว
โอ้ยอย่าติด
โอ้ว้า แย่ละ รีแมทได้ไหม <laughs>
ใจเย็นใจเย็น
แจกเลือด
เพื่อนเราใช้ได้อยู่อะทีม เฮ้ยบิวบิว
อยู่ไหนผีอยู่ไหน
เออตอนเนี้ยตรงกลางไม่เหลือไม้แล้ว
ผมอยู่รอบยาว
ช่วยได้ไหมสักคน
ไอ้ลุงบิวอยู่มันอยู่ไม่อยู่ใกล้เหรอ
ไม่ไม่ฮะ ตอนนี้มีคนวิ่งมาคนหนึ่งพี่เปอร์นี่เอง
killer อยู่ไหน
ไล่พี่ส้ม
Killer อยู่ล็อกเกอร์
อยู่กับพี่ส้ม
ล็อกเกอร์
หนีก่อนพี่
ถึงง้อ
ผมหนีเข้าห้องสมุด
ค่อยฮิว ฮิวไปก็ไม่มีความหมายตอนนี้
เปิดไปแล้วมันเปิดไปแล้ว
หนีก่อนดีกว่า
มันอยู่ข้างล่าง
ตามผมแน่เลยว่ะ
ซ่อมอยู่ห้องสมุด
ใช่เข้าไปห้องเทพแล้ว
ลากหนีเลยดีกว่ามาลานฮอดีกว่าไม้เยอะอุ้ยเชี่ยมันอยู่ลานฮอ
<laughs> ส่งเครื่องไหนอะ
ห้องสมุด
อ่าผมอยู่สงกลางข้างบนอะมาไหมระหว่างที่คุณโฮสซื้อเวลาให้เรา
<laughs> เฮ้ยเออไปเอาไอ้บิวดีมาก <laughs>
สวัสดีคุณวี่
ตะขอตะขอตะขอ
น่าจะทืบเครื่องว่ะ
น่าจะตามดูดเลือดผมอยู่ห้องยาวอยู่ห้องยาว
ผมจะวกไปดึงไอ้ลุงบิว
ผมต้อง save
เอาเลยเอาเลย
ไปแล้วผมไปไปหลุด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 
อ่าฮะผมกับลุงบิวกำลังหนีมาลันโฮ
ผมเปโปรยเลือดแจกมันยับยับเลยมาดูดเลือดฉันมาแงแง
ปั่นก่อนปั่นก่อน
โอ้ยไม่ต้องฮิวแล้วจังหวะนี้เปิดมาขนาดนี้ไปเลยจ้ามาจากหน้าบ้านมาจากหน้าบ้านไปสิไปสิ
แย่แล้ว เออ เฮ้ย เอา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 
<laughs>
ทำไมเขาไม่ไปครับคนคนนี้
มองหาไม่เจอขอโทษ
เรียบร้อย
ไปตามตามตามต่อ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 หน้าบ้านหน้าบ้านสวนหน้าบ้านสวยผมมีลูกเองครับลากไปเลยครับ
ไม่รู้มันอยู่ไหน โอ้โหเหี้ยไม้แตกครับ เดี๋ยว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 ลากไม่ได้
พับเลยพับเลยพับเลย โอ้
โอ้ย
โอ้โห
โห
ไม่ถึง
นอนกองอายะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
อุ้มผม
แล้วอุ้มถูกคนด้วย
ผมมีลูกเองนะ
รู้แล้วเด็กทัน
ผี
ไอ้ลุงบิวอยู่ไกลป่ะคุณนนท์
ไม่ใกล้
ใกล้ใกล้
เอ้ยใกล้ๆมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ใกล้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 
ลุงบิวอยู่ข้างหลังเขาเราจะปลด
ทันทันครับ
เราฝากช็อต
ลุงบิวไปช่วยเพื่อน
เราฝากช็อตนี้ไว้กับลุงบิวแล้วกัน
บิวไปช่วยเพื่อนไป
อย่าอย่ามันเดินไปหาเสาอย่า
ผมมีทองแหลงผมมีทองแหลงผมจะล่อมัน มันกลับมันกลับมันกลับ
เป่าจัดจัด
โอเค
วิ่งไปแล้วกลางแมปกลางแมป ไปกลางแมปชั้นล่าง
กลางแมป
ครับผม
หนีเลยหนีเลยวิวหนีวิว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 
มันทืบเครื่องบน
ลานฮอใกล้เสร็จยัง
อยู่ห้องสมุด กลับมา ชั้นสองโถงกลาง เจอผมห้องสมุด
อ่าฮะ
เฮ้ยผมหนีห้องรูปปั้นไม่ใช่ห้องสมุด
ห้องรูปปั้น
ไอ้เหี้ยถึงโคตรเดี๋ยว ผมมีผมมีทองแหลงผมมีทองแหลงผมมีทองแหลง
อ๋อ ทำเลยฮะทำเลย
ปัก
สวยงาม
ไปต่อ ก็หมดไปแล้วกันนะนอนนะ แล้วผมก็ฉึก ตายไปตอนนี้จะตายตอนไหน พูดเลย
เดี๋ยวเสียงโถงกลางเสร็จจะทำให้มันตกใจ
จริงเหรอ
ใช่นี่ไงเจอเสียง
ผมอยู่ร้านฮอล
เจอเสียงนี้เข้าไปผมว่ามันเสีย
ผมหนีมาร้านฮอล
อย่าลานฮอจะเสร็จแล้ว
ขวัญละ
ไม่ไม่มันไม่มามันไม่มา
มันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผม
ผมมีให้ผมมีให้
ฮิวเลย
แล้วดอกแล้ว
ผมมีให้
ฮิวเลยฮิวเลย
ดอกนี้มันเอาจริง ดอกนี้เขาเอาจริง
เอ่อเออไม่ได้ต้องนั่งแจกเลือดอีก
วิ
ไป
เรียบร้อยไอ้เย
ไปหลัง ไปห้ลังห้องเสือกันไปหลังห้องเสือกันไม่
ยเสียเชิงที่หาย
ได้
ต้องฮิวไม่
เลย
ได้ได้
ต้องฮิว
เอาไม่ฮิวเหรอ
ผมมียืดหยุ่น
อ่าโอ
นี่ไงสามคนสวยๆเลย
เค
เขาทิ้งผมไปแล้ว
เบอร์ขอยี่สิบวิ
ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง โอ
โอเค
้
ไกลอยู่ไกลอยู่น่าจะได้
โอ
เขาน่าจะเลือกผมเฟสสองแล้ว
้ โอเคสามคนลุมน่าจะทันนะ เครื่อง
สองคนเจ็บไปช่วยพี่เปิ้ลนะเดี๋ยวผมเปิดประตู
ทำแผนไงดี
ต้องให้แล้วแหละถ้างั้นอ่ะผมเฟสสอง
ยิงง้อไปแล้ว
มาแล้วมาเครื่องเสร็จ
ผมลงไปสวน
เฮ้ย
เชี่ยมันมาสวน
อีกคนหายไปไหนวะ
ใช่ใช่
ทำไมผมเห็นสองคนอ๋อมีคนเข้าตู้คนหนึ่งใครวะ
ผมผมผม
มันช่วยหน่อย
ผมกำลังไป
มีใครไปช่วยพี่ไหมมีผมเนี่ยผมวิ่งมาแล้ว
คุณ
ไอ้บิวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณออสวิ่งวิ่งไปคุณออสเจ็บปะน่ะไม่เจ็บใช่ปะโอเค
คุณโอ๊ตจะถึงแล้วคุณโอ๊ตจะถึงแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่
ผมเปิดประตูเปิดประตู
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เจ็บไม่เจ็บ หมาเปล่าวะ
เฮ้ยกั้นประตู
โอ้โห
<laughs>
งานเข้า
ชิบหายแล้ว
ใช่
ฮิวไว้พี่หาที่ฮิวกัน
มันอยู่ไหนวะ
คิวได้เหรอ
ได้ทำไมจะฮิวไม่ได้
มันอยู่สวนหน้าบ้านอยู่สวนหน้าบ้าน
งั้นก็ไปข้างหลัง
มันเห็นผม
<laughs>
โอ้ shit
อันนี้คืออันติอันติหรือตีธรรมดา
อันติ
อืม
เนี่ยไม่มีใครแจกเลือดแล้วเนี่ยตอนนี้
ผมนี่ไงหน้าบ้านเนี่ยมันเก็บยับยับ
อ๋อเหรอโอ้โห
ยืนเฝ้าประตูหน้าเลยยืนจุ่มเลย
โอ้โห
ต้องไปเปิดประตูล่อคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งต้องอ้อมมาข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมไปข้างหลัง
สวนหลัง เปิดประตูล่อให้หน่อยนะฮะ
มันอยู่ไหนอะ killer
มันอยู่มันอยู่ตรงประตูตรงฮุกเลย
มันยังมันยังกั้น
เอ้ยเดินไปประตูหน้าเดินมันเดินเดินไปประตูหน้า
ยังกั้นอยู่ฮะยังกั้นอยู่ฮะดูดูดูสวิตช์อยู่
ไอบิวไอบิวก็อยู่ข้างหลังเราช่วยสองคนข้างหน้าต้องเปิดประตูอ่อยมันนะ
อืม
ก็เป็นหน้าที่พี่แล้วแหละ
เดี๋ยวผม ประตูหน้า
หายกันแล้วหายกันแล้วหายกันแล้ว
อ่าฮะ
เปิดเลยพี่ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ครับผม
เออนั่นแหละเอาว่ะเอาว่ะเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้มีคนเทส ไปผมจะบล็อก ผมจะบล็อกให้
เปอร์มาช่วยผมหน่อย
ไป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 
ผมจะบล็อกให้ผมบล็อก
ไปประตูหลัง
ไปไป
อยู่
พี่ช่วยผมหน่อยพี่
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุด
ไปดิไป
พี่ช่วย
แล้ว
ดิอย่า
ผมหน่อยไปประตูหลัง
หลุดแล้ว
โวยวายไปเถอะ
หลุดแล้วหลุดแล้วผมเปิดประตูได้อยู่ผมเปิดประตูไอ้
ฉันกลับไป
เรียบร้อยผมแตก
เอา
คุณโอคุณโอ๊ตเป็นคนโวยวายเลย
ผมแตก ผมแตก
<laughs>
แล้วผมเฮ้ยผมมันไม่อุ้มนะมันไม่อุ้มนะผมมีลูกเองถูเวลาให้หน่อย
เอาได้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 
พี่เปิดไปพี่เปิดไป
มันอยู่ประตูหน้ามันอยู่ประตูหน้ามันเก็บเลือดมันเก็บเลือด ผมมีลูกเอง
เออแล้วผมจะโวยวายทำไมวะ
อย่ามาอุ้มผมอย่ามาอุ้มผ
<laughs> ผมก็มองอยู่ผมไม่ได้แบบว่า
ม มันอุ้มผมแล้ว
อย่า
โอเคไม่อุ้ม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 มันมันอยู่มันอยู่ตรงสวน
ไอ้บิวมาช่วยหน่อยไอ้บิว
เปิดประตูเลยเปิดประตูหน้านั่นแหละเปิดประตูหน้า
ให้ผมเปิดเลยป่ะ
เปิดเลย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 ผมผมผมจะวิ่งไปข้างหลังผมจะวิ่งไปข้างหลังผมจะวิ่งไปข้างหลัง
เปิดเลยพี่เปิดเลยประตูมันถูกเปิดแล้วพี่ มันรอเก็บอันตีอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งกูแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่ง
รอซับรอซับอยู่รอซับอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้บิวบิว
ความช่วยเหลือมาแล้วความช่วยเหลือมาแล้ว
โอ้
โอ้บิ
อ้าว
โห
วโอ้ โอ้โหแล้วอันตีด้วย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ชิบหายพี่ว่าไปหนีไปหนีไปหนีไป
อะไรแล้วเนี่ย บิวไปไหนบิวไปนี่อุ้ยเชี่ยชิบหายแล้วกูเนี่ยชิบหาย
หนีไปหนีไปพี่เป้ยอย่ามาพี่เป้ยอย่ามาพี่เป้ยอย่ามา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 กระโดด
ไม่ทันเลยเฮีย้
โอ ย
กระโดด
โอ้โหมึงมึงใส่โค้ง มึงใส่โค้งเลยแบบคุณโอ๊ตระวังคุณโอ๊ตระวัง
แย่แล้วแย่แล้วผมเนี่ยแย่
โอเคแต่ผมได้แต่ผมได้
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เอาแต่แต่คุณส้มแต่คุณส้มลุงบิวร่วง
โอ้ย นี่จังหวะนี้จังหวะนี้
ไปแต่คุณส้มแล้วอ้อมมาแตะผมอีกด้านหนึ่ง
ไป ไป
มันอัน
ไป
โอ้ย
ติไปแล้วมันอันตามโอ้โห
โอ้ย
โอเคมันผมถ่วงเวลาให้มันตีผมมันตีผม
โคตรวุ่นวายเลยเหี้ย
โอ้แล้วกูจะไปทันไหมเนี่ยโคตรไกล
อ้อมเข้ามา มันไปทางไหนมันไปทางไหน
มันตีผมมันตีผมอยู่หลังสวนอยู่เลย โอเคโอเคโอเค
ใช้ลูกเองใช้ลูกเองไปยัง
ลุกไปแล้ว
กลับมาคุณโอ๊ตกลับมาแล้ว
มันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
หนีดิอยู่ทำไม
กูคานประตูออกแม่งเลย
เออ
คานออกแม่งเลย
ตามพี่ว่ะ ไอ้บิวไม่โคบเหรออ๋อโคบเว้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไปบิว กูบล็อกให้บิวไปเออ
เออ
โอ้ช่วยพี่ส้มไม่ทันว่ะ
แล้วแล้วคุณส้มอ่ะ
ปล่อยปล่อยผมตายเถอะผมขอร้อง ผมไม่ไหวแล้วผมลุกขึ้นมาผมก็โดนฟาด
ไม่จริง
ผมกำลังคานไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่ยอมออกสองคน
เร็ว
ลุงบิวมันอยู่ตรงไหนก่อน
เอ้ยผมช่วยได้ไหม
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ออกออกออก
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้าเลยแหละใกล้ๆเลยแหละ
ข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหน้าหมายหมายถึงผีอะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
โอเคออกได้ออกได้ออกได้สวยสวยสวย
คุณโอ๊ตอ่ะคุณโอ๊ตอยู่ไหน
อยู่อยู่ประตูอยู่ประตู
โอเคโอเคออกเลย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 สวย
แล้วใครบังวะไอ้เชี่ยลุงบิว
โอ้ย
ไอ้บิว
สัส บอดี้บล็อก
ไอ้ลุงบิวขาไปบัง รอดได้ไงวะเนี่ย
เหี้ยจริงๆ
เฮียโคตรมันเลย
ตะกี้เสียง
<chuckles>
ตะกี้เสียงผมโคตรดังอะตอนผมล้มอะ
<chuckles> เสียงคุณโอ๊ตอย่างดังอะ <chuckles>
คุณโอ๊ตก็โวยวายโวยวายชิบหายโคตรชิบโวยวายเลย
เออผมจะโวยวายทำไมวะ
โอ้ ไอเราก็งง
ช่วยผมมาช่วยผม
เออ นี่ก็ยืนดูอยู่นะไม่ได้วิ่งหนีนะ หันหันหน้าไปมองอยู่
ฮาวะ รอดเฉย
เออครับเกือบตายหมู่นี่กินหมด
ลุงบิวแม่งก็แบบช่วยสุดอะไม่ยอมออกเหมือนกัน
โอ้ย คุณส้มผมรู้แล้วทำไมมันเก่ง
อืม
killer มันแปดพันชั่วโมงอะ
โอ้โห
เหี้ยแปดวันชั่วโมง
เออที่แม่ง
ไม่ใช่สเนปใช่ไหมหรือไอมาร์ตี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เห็นมันลงว่าออสเตรเลียแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นฝรั่ง อาจจะจริง
พันชั่วโมง
อ้าวแล้วไม่มีใครซ่อมเครื่องข้างบนเหรอ
มันล็อกเวสเกอร์
มันล็อกพี่อุ้ยเวสเกอร์เหรอ
มันมาเอ้ยเจอผมไหม
ผมวิ่งตัดหน้าเลย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
มีผมซ่อมคนเดียวเนี่ยตอนนี้ไอ้จีนทำอะไรอยู่ไอ้เจ๊กทำอะไรอยู่
คุณรถอยู่เครื่องไหน
อยู่ถ้าเมื่อกี้ที่พี่วิ่งกับผมมาทางตรงอะตรงมาอย่างเดียวเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยยัดไม้
อ่าตรงข้ามบูน
โหยตรงไม้ลบไม่ได้
ผมไม่ทันอะไม่ผมอยู่ตรงที่เขาล้มกันเลย
แขวน
อือหือ
ไอ้ส้มทำอะไรพี่
อือหือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หน้ามันถลายกำแพงแล้วขามันลอยขึ้นอ่ะผีอ่ะผีมันลอยตัวได้
เหมือนเขาจะตามผมนะใจเต้นไม่หยุดเอาเหรอเอาแล้วใครช่วยพี่อ่ะเอ้ยใครช่วยพี่ส้มแย่แล้ว
หัวผม
ลอรี่กำลังมาลอรี่กำลังมาเฮ้ยทำไมเห็นโทเทมไฟอ่ะโอ้ยไม่ใช่โทเทมไฟนี่หว่าพี่เปิ้ลจุดโทเทมเหรอ
บูนผม
อ๋อเหรอเวอร์อีก
เนี่ย
Poor performance indeed.
อะไร เสาขาวมีบาร์บีคิวเนี่ยวิ่งมาหาเลยเพื่อนหนีเลยเพื่อนมีบาร์บีคิวเอาเพื่อนโดนกูปั่นตามเพื่อน
เอากลับมาซ้
อยู่เพื่อนเพื่อนอยู่แถวบูน
อ้าวใครใครมาดึงผมเมื่อกี้คุณส้มเหรอ
ใช่ใช่
ฮิวซะหน่อยสามีบู
ำผมก็คิดว่าจะหนีก่อนเห็นมันพุ่งมาหาเรา
เสาขาว
บล็อกได้ไหมโอเค
เยี่ยม
ไม่น่าจะถึงเพื่อนดูนะ
เดี๋ยวผมช่วยเอง ผมอยู่ใกล้
เครื่องอยู่ตรงไหนคุณโน้ต
เอ่ออยู่ตรง จะบอกว่าไงดีว่าซ้ายบนอะ
ซ้ายบนเหรอ
ซ้ายบนจากบูนบูนเป็นขวาอยู่ซ้ายบน บูนเป็นขวาขวาล่างแล้วกันอยู่ซ้ายบนนะพี่ เฮ้ยไม่ได้ละพี่มาหาผมว่ะใช่ใช่ใช่ขึ้นมาหาผมอุ๊ยเชี่ยแล้วไง
มันน่าจะขึ้นไปบนป่ะ killer ขึ้นไปบน
อยู่กับผมนะ
ครับ
เอ้าอะไรของมึงวะมึงหลงเหรอฆาตกร
<laughs>
ไม่โดนไง พยายามแต่ยังอ่อนหัด ผมจุกอยู่นะครับ
ครับผม
โอ้ยเอาผมยาวเลยเหรอ โอ้โหตรงนี้สั้นเกิน อุ้ยเอ้าโดนได้ไงวะหลบได้นั่นนะ โอ้โหทุเรศเกินเกม
ผีมันแปลกๆอะตัวเนี้ยขาลอยได้ด้วย
โอเค
ผีปิ้งเหรอ
ไม่รู้มันปิงหรือมันอะไรอะพอมันหน้ามันถลายขามันลอยออกมาจากพื้นอย่างไกลอะ
ปิงบวกโปร
เออ เราจะเจอโปรติดกันไม่ได้
พยายามหน่อยนะครับทุกคน
ปั่นอยู่ครับ
ผมจะล้มแล้วโอ้ยเหี้ยหลอกไป เออ
ตะขอขาวไหมนะ
ขาวขาวโอ้โหแล้วมาแถวนี้ อุ้ยทำไมมันเดินเร็วจังอ่ะเวลาแบกอ่ะ
กระสับกระส่ายเหรอ
ตรงตรงที่ที่ที่ผมโดนแขวนโอ้โหโดนระเบิด เบเกอร์โดนระเบิด เครื่องใกล้เสร็จ แสบตาสิมึงแว่นกระเด็นเลย
อย่าเพิ่งมาเครื่องผมไอ้ผี
มันยังอยู่แถวฮุก
น่าจะ
อยู่ครับอยู่
น่าจะมาเครื่องผมนะ เสียงมามามามันมาประตูมิติ
หลุดแล้วพี่
มีคนไปดึงป่ะคุณ
เอ่อมีลอรี่ฮะลอรี่กำลังมา แต่ เอาพี่เปอร์มาก่อน
มันอยู่แถวเนี้ย
มันทืบเครื่องผม
เครื่องเครื่องเครื่องนี้เครื่องนี้เดี๋ยวผมคิวเองพี่
ครับผม
ฉีดสเปรย์ ตามไว้ด้วย
มันหาผมอยู่ โอเค ไม่เจอ
เปิดเครื่องนั้นปั่นได้
โอ้โหลอรี่มึงเข้าตู้
ปั่นได้
อ้าว
ทำเหี้ยอะไรล่ะ ผมพยายามปั่นแต่ลอรี่มันไม่ซื้อเวลาให้เลยดูดิ เอาลงมาฆ่าดิมึง ตายสัตว์ลงมาตายซะ
น่าจะมา
เยี่ยม
ส่งผมเสร็จหนึ่งอัน
ไอ้เครื่องเดินเครื่องเดิมมันจะเสร็จแล้ว
ผมมาเครื่องเสร็จ
ได้ฮะ เดี๋ยวผมบังให้ ไปเลย ผมอุดรู ผมอุดรู
<laughs>
แล้วมัน แล้วมัน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
พี่เบอร์อยู่ไหนวะน่ะ
โอ้โห
โอ้โห จับคอพอดีเป๊ะ
มึงสไลด์สองทีได้ด้วยเหรอวะ พี่อย่างเวอร์ มันสไลด์ข้างบนแล้วมันหล่นรูลงมาสไลด์ข้างล่างต่อดิ
เดี๋ยวผมฮิวผมดึงแป๊บนึง
ผม
อยู่ฮุก ออกซ้ายไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปดึง เดี๋ยวผมไปดึง
ไม่เอาไม่ไม่มา
เมื่อกี้นี้แบบอีกนิดเดียวจะพ้นแล้วอะ แม่งกระโดดลงไปคว้าคอพี่เปอร์ เฮ้ย เดี๋ยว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 
คนมีคนอยู่ใกล้อะข้างหลังไม่รู้ใคร
ผม
ส้มเหรอ
ใช่
ระวังนะมันอยู่แถวนี้โอเคมันมันมันวิ่งออกมา กลับมานะจ๊ะ
กลับกลับกลับพี่
กลับอยู่แล้ว
หนีเลยหนีเลยกลับกลับ
อยู่ไหนโอ้ยอยู่หลัง
อยู่กับผม อยู่กับผม อยู่กับผม
โอ้โห
มัน มันจะเอาผม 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 มันจะเอาผม
<laughs>
แล้วพับ แล้วก็โดด แล้วก็ฟาด ไม่ถูก <laughs> มาสิ เฮ้ย มาสิ นี่ ทุบหน้าไปหนึ่ง
เอ่อจะปั่นหรือจะฮิวพี่ ฮิวดีกว่าพี่เฟสสองแล้ว
พี่ผมเล่นไม้เดิมอยู่ ขึ้นข้างบน มาสิ มันก็มา
เครื่องทำอะไรอีอีอีเจ๊กทำอะไรวะ
ก็มา
เปิดกล่อง
ไอ้เชี่ยเอ้ยอีเจ๊กเอ้ย พี่ข้างหลังเรามีเครื่องอีกเดี๋ยวผมพาไป
<laughs> ผมเห็นละ
ถ้าเครื่องนี้เสร็จ ใกล้ๆกัน
เออ ผมโดนแล้ว โอ้
ดูเหมือนเขามีความสุขไหมคนนั้น
เออ เออเออ
หรือจะไปเครื่องอีเจ๊กอะเครื่องอีเจ๊กมันได้เยอะแล้ว ไม้ทุกแผ่นเป็นของคุณ พับให้กระจุยกระจาย
ไม้ทุกแผ่นเป็นของผม ไม้ทุกแผ่นเป็นของผม
เพื่อนเขาอยู่ข้างหลังผม
<laughs> ไม้ทุกแผ่นเป็นของผม แล้วฝาก
อ้าวเสียเชิงเหรอ
มีที่ไปพี่ จนมุม คนผมกำลังจะแขวนมันจะระเบิดไหม ไม่รู้แขวน
ไม่เป็นไรมีมีสองเครื่อง
เครื่องเพื่อนระเบิด
อืมระเบิดทิ้ง
ไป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 โอเค ไปสองคนไปสองคน
เพื่อนหนีไปพี่ พี่ พี่แอบ พี่แอบ
ครับผม
พี่ พี่แอบแอบไว้
ประตูเดี๋ยวว่าลืมมองหามึง
เหี้ยแม่งเฝ้า
เฮ้ยเจอผม
เอาเวแล้วไง
เฮ้ยไม่ตาม
ผมดึง
ผมท่องแหลงไม่ได้แล้วสินะ
หนีเลย
โอเค
เหมือนมันอยู่ข้างหน้าปะวะทำไมเสียงหัวใจมันเต้นตับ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 
เออมันอยู่ไหนวะ
ไปฉีดสเปรย์ก่อน
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างหลังผม
อ้าวเวแล้ว ยังไม่มีใครเปิดประตูเลย เดี๋ยว อีเจ๊กอะ อีเทาเจ๊กทำอะไรวะ
ช่วยด้วยคุณโอ๊ต
เอ้าชิต โอ้ ไปไปผมบล็อกให้ ไปไปพี่
บอกกินเลยบอกผม
โอเค ทุกคนผมจะตายแล้ว มันผมฉีดสเปรย์
แล้วอ้าว
แล้วมันมาหาผมแล้ว ผมตายทุกคนหนี
จริงเหรอ
เปิดพี่เปิดพี่เปิดเขาเขาอยู่พี่ส้มอยู่นี่อยู่นี่
จริง
พี่มานี่
อ่าฮะ
ทุกคนต้องหนีไป
เพื่อนเปิดประตูไหนวะ อ๋อนี่ประตูนี้ พี่ส้ม
ส้มอยู่ไหน
ลงมาได้ไหม เขาอยู่ข้างบน
อยู่ชั้นสอง
เขาอยู่ข้างบน
ชั้นสองเหรอ
เนี่ยรอรับอยู่ตรงบันได นี่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง อ๋อไม่ได้เขาตามว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประตูอยู่ทางขวา ขวามือ ไอ้เหี้ย
ที
จีน จีนเทา
ไอ้เหี้ยประตูผิด ประตูนี้ไม่มีคนเปิด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันต้องมาอยู่ประตู
เอ
นี่ผมอยู่กลางแมป
อ
ผมอยู่กลางแมป
ทำอะไรได้เหรอ
ผมเห็นแล้ว
สวย
วิ่งมา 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 วิ่งไป วิ่งไป
มีไม้ มีไม้ ลูดทีลูดที
ตรงไปอย่างเดียวตรงไปอย่างเดียว
ลูด สวย
เอาเวแล้วไง
อ่าแล้วมันวิ่งไปอยู่ข้างหน้าได้ไงอ่ะ
พับทำไมเนี่ย
โอ้โหผมมีลูกเอง ผมมีลูกเอง แล้วผมนอนตรงไม้ ไม
พี่เปอร์พี่จะตายนะ
้
พี่หนีก่อน พี่หนีก่อน เดี๋ยวผมล่อให้ ผมเป็นคนล่อเอง
ผมมีลูกเอง ผมมีลูกเอง ลอรี่ สวย โอ้โห ลอรี่
โอ้
ผมอยู่ตรงไม้
อ่า
แต่ลอรี่เลือกที่จะสายไฟฉาย
เออ ทำไมวะ
เจ็บปวด
โอ้อีลอรี่
เอ อ
อีเทาเจ๊ก
<chuckles>
<laughs>
เออ
เส้นอยู่เส้นอยู่ไหนวะ
ไอ้แม่งออกไม่ได้นะ เออผมตุย
เฮ้ย ออกออกได้
ตกลงเหตุการณ์เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ผมล้มตรงไม้
แล้วมันเอาไม้ลงปะ
มันไม่เอาลงเลือกที่จะส่องไฟฉาย
ไม่เอา มันมันส่องไฟฉาย
อย่างเหี้ยเลย
อีเวน
<chuckles> ผมทำดีที่สุดแล้ว
ถ้าเรารอรอดสี่เราอาจจะ